บังเราอ่ะ เห็นปะขอเอง
เอ้า ผูกเชือกรองเท้า
เป็นบังเขาสินะ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ได้ป่าวะ
แอบมองแล้วปะ
ตะกี้นี้เสามันบัง
อ่ะพี่ท่านรีบใช่ไหมเนี่ย
ฮันรีบเหรอ
ท่านคะ อ๋อ
ท่านวันนี้หล่อมากลูก เขาบอกท่านนี้หล่อ
หลังกูก็จะถ่ายกูก็ไม่สนใจสามโลก
ถ่ายแล้ววะ
ไม่ต้องติดได้ป่ะ ตามติดชีวิตดาวเคยดูป่ะ
ชีวิตเราใช่ปะ
ตามติดชีวิต FC
โมโม่ไม่เต้นแล้วเหรอ
ไปอยู่ข้างในค่ะ
เต้นข้างในเหรอ ไม่เกี่ยวกับเรา มันก็เต้นให้เราดู
เขาจะงงปะวะว่าเราเป็นเหี้ยอะไรเราต้องถือกล้องอยู่รอบข้าง
แม่เหรอ
เพื่อน
อ่ายัง
แล้วก็ยืนยืนยิ้มยิ้มไม่เป็นไร
ถ่ายแล้ววะ
ไม่ได้กวนนี่ ก็ยืนอยู่ห่างๆ
อย่างห่วง อย่างฟินฟิน
อยู่ห่างๆอย่างห่วง
ถ่ายวิดีโอเต้
ๆพี่เขารู้อะเขินว่ะ หนูไม่ได้ทำอะไรพี่ก็เชิญทำงานตามปกติ หนูแค่ตามติดชีวิตดาวเฉยๆ
นั้น
ใช้เคสอะไรอ่ะ
ใครไม่รู้วะทำไงให้ได้เบอร์วะ
คุยกับใครอ่ะอยากรู้ไปหมด ใส่รองเท้าอะไรอ่ะเข็มขัดอะไรเสื้ออะไรกางเกงอะไร
ไนกี้ แต่เดี๋ยวพี่ดูให้
มายังไง พี่เขาบอกมึงช่วยให้เกียรติงานเขาด้วย
หล่อมากหล่อมาก
<laughs> มีเต้นโชว์ด้วยเหรอ
นี่คือหาแกงส้มมาน่ารักมาก
ทำท่าไม่รู้ ทำท่าอะไรไม่รู้
จริงที่ซื้อบ้านถึงมาฝากท่าน เราบอกว่าให้ท่านไปตอนไง มันสมควรไหม
สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกคนเลยนะคะ
ออย
เฮ้ยโบ
ที่ซื้อบ้าน
อนุญาตนะคะ
ที่ซื้อบ้านเป็นมาฝากท่านที่คุณจะให้ท่านตอนเลยไหม
แอปไวมาก
เดี๋ยวน้องจะไม่มีมือจะถือเปล่า
เข้าสู่การกลับมาของภาพยนตร์แดนซ์อันดับหนึ่งนะคะ number one dance movie เลย
เบื่อปะตามอย่างเงี้ย
รอบนี้นั่นเองก็ถือว่าเป็นรอบแรก
อยากรู้อะ
คนจะได้ชมกันก่อนใครสำหรับ
อยาก
น้องบอกกูมาทำงาน
นะคะหรือว่าสเต็ปโดนใจหัวใจโดนเธอ
ไม่เอา
นั่นเอง
พี่เจว่าไง
ภาคแรกความรักระหว่างหนุ่มฮิปฮอปกับสาวบัลเลริน่ ไล่เรียงมาเรื่อยๆจนถึงภาค 3 แต่ละภาคเนี่ยขอบอกเลยว่าท่าเต้นอลังการ creativity เยอะมากๆไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะคิดยังไงเพราะแต่ละที่แต่ละฉากแต่ละสเต็ปนี่นะคะเรียกว่าโดนใจมากๆแต่ละคนก็แบบ
พี่คนที่ยืนน่ารัก
เนี่ยเหรอ
อึ้งทึ่งแล้วก็เฮ้ยภาคต่อไปยังมีอะไรมาอีกนะคะเนี่ยแหละค่ะเรียกได้ว่าไม่มีหนังเต้นเรื่องไหนจะสามารถทำได้ดีทำได้สนุกแล้วก็อินกันได้เหมือน
แอบถ่ายไปแล้ว เราจะมาดู
Step Up แล้วนะคะ
เครื่องแต่งกายของฮั่นในวันนี้กันนะคะ
นอกจาก Step Up แล้วอย่าลืมนะคะ
ก็จะมี ดูเขาจะใส่เป็น
กับสเต็ปการเต้นของเหล่านักของเรานะคะแต่โดยเฉพาะในแบบปฏิวัติ
แว่นน่าจะเป็น Ray-Ban Super ตามสเต็ปแล้วก็ผมนี่เป๊ะมากแต่งหน้านี่โอเป๊ะมาก
เช่นเคย
เสื้อเท่มาก
นะคะกับท่าเต้นใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะถ้าใครที่ดู
แต่ว่าคุณแจ๊ก็ยังคงเป็นลิเลียคูมาอยู่
ยังแบ
เรามาส่อง
trailer แล้
ลค่ะ
รองเท้านะคะอันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้
วจะรู้เลยว่าแบบแปลกเฉพาะที่ที่แบบเก๋มากๆทั้งบน
เดี๋ยวเราค่อยไปสืบกัน
ไนกี้ไนกี้
รถในออฟฟิศต่างๆนะคะ
เหรอไนกี้เหรอ
ไนกี้
เรียกว่าโดนใจแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
เออช่างหัวแม่งเหอะ นาฬิกาสีดำค่ะ
ส่วนเรื่องราวของพระเอกนางเอกเช่นเดียวกัน
แล้วก็ยีนแบลๆตามสเต็ปเสื้อข้างในสีขาว
แชนนี่คาร์ลอน เป็นยังไงคะจำความแซ่บของซิกแพคของเขากันได้ไหมตั้งแต่สมัยแบบว่าภาคแรกจนภาค
หล่อทุกวัน
2 ภาค 3 ภาค 4 ถึงภาคปัจจุบันทุกคนเนี่ยพระเอกนางเอกแซ่บโหดกันทั้งนั้นเลยนะคะหน้าตาหล่อสวยยังไม่พอสเต็ปการเต้นเนี่ยต้องเรียกว่าเทพมากๆเลยอย่างภาคนี้นะคะได้ไรอันคุชชั่นนะคะที่เป็นนายแบบหนุ่มสังกัดคาวินคลายนะคะคือคาวินคลายเราต้องรู้อยู่แล้วค่ะว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเซ็กซี่นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่แซ่บจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
แน่น แล้วทำไมตะกี้ฮั่นบอกว่า พี่เขารออยู่ข้างบนแล้วทำไมฮั่นยังยืนอยู่ตรงนี้ล่ะคะงงค่ะ
นายแบบคนนี้ได้มาเป็นเจ้าของ
นี่ไงพี่คนนี้หรือเปล่าพี่ที่คุยเมื่อกี้
อ๋
ตำแหน่งนะคะกับพระเอก
คุยกัน
อ
ในเรื่องนี้ค่ะกับผู้สมัครนับพันเลย
น่าจะคุยกันหรือเปล่า
แล้วทำไมคนอื่นเขาไปถ่ายขอถ่ายรูปกันแล้วเราไม่
นะคะ ส่วนนางเอกก็เช่นกันค่ะที่อาจจะ
ทำไมแฟนคลับเขา
ไปหรอคะ
ขวัญใจมหาชนนะคะจากรายการ
ไม่ได้เข้าวะ
So You Think You Can Dance นะคะ
หรือ ว่าเราเป็นแบบแฟนคลับประเภทติ่ง
นั่นก็คือพระเอกแม็กโควิกนายเอกการประกบคู่
ติ่งติ่งแล้วไง ติ่งจัดห้ามเข้า
โอ้แล้วบังทำไมล่ะคะ
ของเขาความฮอตแล้วก็ร้อนแรงบวกผนวกกับเรื่องราวต่างๆนะคะที่เข้มข้นนะคะทำให้มีที่มาที่ไปนะคะว่าเอ๊ะเรื่องราวการเต้นเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆกลับมารวมตัวกันเต้นมันต้องมีแบบว่าเหตุผลและที่มาด้วยเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวนี้เราจะคุยกับแฟนคลับนะคะของ
กำลังอัดตามติดชีวิตดาวอยู่ ความแคร์ใดๆหามีไม่
Step Up กันสักนิดหน่อยเลยนะคะเมื่อกี้มีแอบถ่ายรูปคู่ไปแล้วนะคะอ่ะน้องฮั่นมาเลยค่ะ น้องฮั่นสวัสดีค่ะ
ขอเข้าไปหน่อย
เพิ่งไปดูคอนเสิร์ตที่เออัครินมาสเต็ปนี่โอ้โหไม่แพ้ใคร
ใครวะ
ครับผม
คือจริงๆเราก็คุ้นชินกับการเต้นมานานแล้ว
เอาหัวโบเหรอ
ใช่ครับ
ตะกี้ฉันเขกหัวแกไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเราเป็นแฟน Step Up หรือเปล่า
เป็นแน่นอนครับผม
ขอ
ชอบภาค
ดูมาตั้งแต่ภาคแรก
อ๋อเหรอชอบภาคไหนที่สุดฉากไหนที่สุด
จริงๆทุกภาคสนุกหมดครับแล้วก็ภาคนี้เนี่ยผมก็
อ๋อ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
คิดว่ามันแน่นอนเขาหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาตลอดครับผม
เอออย่างฉากที่ติดตาติดใจตั้งแต่สมัยแบบว่า Step Up ที่ผ่านๆมาจำได้ไหม
จำได้ครับผมชอบฉากที่กลางฝนมาก
กลางสายฝนเนอะเออ
ใช่ครับ เท่ดีครับ
ไอแนนไปไหนวะ
ใช่ไหมเพราะว่ามีการอย่างภาค 3เนี่ยจะมีการแบบว่ามาเต้นกันในน้ำที่แบบสะบัดน้ำมาโอ้โอ้ตายแล้วทำไมฉันต้องออกสเต็ปคือมันก็เป็นที่มาที่ไปของมิวสิกวิดีโอต่างๆหลังๆมาเลย
อ่าใช่ครับ คล้ายๆใช่ไหม ครับ
รวมถึงการแบบว่าเต้นที่แบบว่าเป็นแฟลชม็อบในภาคนี้ได้เห็นตัวอย่างยังคะ
ได้ดูตัวอย่างมาบ้างแล้วครับถ้าไม่ได้ดูเนี่ยผมคงไม่ยืนอยู่นี่แล้วแต่ก็พอดูมาแล้วเนี่ยอยากมาดูมากครับผม
อ๋อ นี่ ท่านเฝ้ารอคอยฉากไหนอยู่
อืมอย่าพูดว่าฉากนั้นดีกว่าครับเพราะว่าอยากดูทั้งเรื่องครับใช่อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทั้งเรื่อง เออ ใช่ไหมคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของ Step Up ที่ทำให้มีมาจนถึง 4 ภาคแล้ว
ด้วยสิ่งที่เหมือนเขาหามาแต่ละอย่างนะครับคือสิ่งที่สุดยอดทั้งนั้นนักเต้นแต่ละคนเนี่ยครับพอมารวมตัวกันก็เป็นอะไรที่มันดีที่สุดนะครับผม
อ๋อ ใช่ไหมมีการผนวกเอาการเต้นหลายๆแบบ popping ใช่ไหมคะ มีแบบว่า
ใช่
free running มีฮิปฮอปมี
ใช่
ragger เรียกว่ามีหมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ดูไปพร้อมๆกันนะคะฝากอะไรถึงแฟนๆไหมเอ่ย
ได้เลยครับ ก็
กับหนังเรื่องนี้
ผมว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยสนุกแน่นอนครับจากตัวอย่างแล้วเนี่ยได้ดูกันใครได้ดูแล้วผมคิดว่าต้องอยากดูกันเองแน่นอนแล้วเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมดูแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ
เออ แล้วเดี๋ยวขอฝึกสเต็ปแบบว่าในหนังด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
<laughs> ครับ ใช่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เห็นอีกหนึ่งสาวสวยน้องตาลกัญญา มาเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องตาลเป็นแฟนคลับของ Step Up เหมือนกัน ใช่ค่ะ เป็นยังไงลูก เอออย่างน้องตาลเนี่ยพี่หญิงเห็นแล้วนึกถึงแบบว่าเป็นคุณหนูภาคที่หนึ่งดูเหมือนแบบว่าเต้นบัลเล่ต์เออจริงๆแล้วหนูแบบว่ามีฉากไหนที่ติดตาติดใจมากที่สุด
จริงๆแล้วจะชอบภาคสามภาคสามพระเอกหล่อ
โอ้โหแต่จริงๆพระเอกหล่อทุกภาคนะแต่ภาคสามอาจจะแบบว่าจะโดนใจหนูที่สุดภาคสามมีอะไรที่แบบว่าเรายังคงในใจมาถึงทุกวันนี้ไหม ที่เป็นเลเซอร์อะจำได้ใช่ไหม เออ แล้วที่แบบว่าใส่ชุดเลเซอร์ฟาดทีนึง
ไปไหนอ่ะ โอ้ยอีบ้า
นี่โอ้โหพี่ขอเลยภาคนั้นและอย่างภาคนี้จะเฝ้ารอดูอะไรเอ่ย
หน้ากูอีก ตามติดชีวิตดาว เขาเข้าไปแล้ว
จริงเหรอ
บ๊ายบาย
เห็นไหม เห็นไหมฉัน